คุณเคยหงุดหงิดกับเบอร์แปลกๆ ที่โทรมาตื้อแล้วกดตัดสายทิ้งโดยความรำคาญไหมครับ หรือเวลามี เอส เอ็ม เอส ชวนรวยทางลัดเด้งมา เราก็ปัดทิ้งเหมือนแมลงวันบินผ่านหน้า แต่เคยฉุกคิดไหมว่าปลายสายที่เสียงสั่นเครือเมื่อวาน วันนี้ร่างของเขาอาจกำลังลอยอืดเป็นผีไร้ญาติไหลตามน้ำมาที่แม่น้ำเมยแล้วก็ได้ สวัสดีครับ ชาว Thai Myth กลับมาพบกับแอดกันอีกครั้ง วันนี้แอดไม่ได้จะมาเปิดตำนานผีสางนางไม้ที่ไหน แต่จะพามาดูเรื่องจริงที่สยองเสียยิ่งกว่านิยาย เพราะแม่น้ำเมยวันนี้มันไม่ได้มีแค่กระแสน้ำเชี่ยวแต่เพียงอย่างเดียว แต่มันกำลังไหลท่วมท้นไปด้วยโศกนาฏกรรมที่โลกไม่ค่อยอยากจะจำ พวกเราเห็นแสงสีวิบวับจากตึกสูงฝั่งเพื่อนบ้านนั่นไหมครับ ภายใต้เปลือกนอกที่ดูเหมือนความเจริญ มันคือโรงงานนรกของทุนสีเทาที่มองมนุษย์เป็นแค่ถ่านไฟฉายก้อนหนึ่งพอใช้งานจนหมดไฟทำยอดไม่ได้ หรือคิดแข็งข้อจะหนี พวกนายทุนมันไม่ได้เชิญออกดีๆนะครับ แต่มันใช้วิธีกำจัดทิ้งเหมือนกวาดขยะเปียกลงท่อโยนตูมลงแม่น้ำเมยเพื่อล้างบัญชี ง่ายเหมือนดีดนิ้วทำลายหลักฐานกันดื้อๆแบบนั้นเลย ในมุมของพวกเราชาวพุทธคนไทยเราเคารพแม่คงคาไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แต่สิ่งที่แม่น้ำเมยต้องแบกรับวันนี้ไม่ใช่กระทงดอกไม้สวยงามนะครับ แต่เป็นซากสังขารที่ถูกพรากศักดิ์ศรีความเป็นคนไปจนหมดสิ้น ตายโหงว่าเหียแล้ว แต่นี่ตายแบบไร้ตัวตนยิ่งกว่าสัมภเวสี น้ำที่ชาวบ้านเคยตักกินตักอาบ วันนี้มันกลายเป็นน้ำซุปที่เคี่ยวกร่ำไปด้วยความแค้นและวิญญาณอาฆาตลองจินตนาการดูสิครับ ตื่นเช้ามาเจอเพื่อนร่วมโลกลอยผ่านหน้าบ้านแทบทุกวัน มันหลอนลึกเข้าไปถึงกระดูกดำยิ่งกว่าเรื่องเล่าผีบทไหนซะอีก และฉากที่มันตลกร้ายจนขำไม่ออกที่สุดรู้ไหมครับว่าคืออะไร มันคือตอนที่ชาวบ้านผู้มีจิตใจเมตตา ต้องจำใจคว้านไม้ไผ่ยาวๆ มาคอยเขี่ยร่างเพื่อนมนุษย์ให้ลอยพ้นท่าน้ำบ้านตัวเองไป ไม่ใช่เพราะคนไทยเราแล้งน้ำใจนะครับ แต่มันคือความจำยอมที่ขมขื่นเพราะถ้าขืนใจดีกู้ศพขึ้นมาเมื่อไหร่ ความซวยจะมาเคาะประตูบ้านทันที ทั้งคดีข้ามชาติที่แก้ไม่ตกทั้งอิทธิพลมืดที่จ้องตาเป็นมันมาจากฝั่งนู้น ไม้ไผ่ในมือชาวบ้านที่ใช้ผลักศพ จึงสั่นเทาไปด้วยความรู้สึกผิดและหวาดกลัวทำได้แค่ส่งวิญญาณให้ไหลไปตามยถากรรม สรุปแล้วนะครับชาว Thai Myth แม่น้ำเมยในวันนี้มันไม่ได้ทำหน้าที่แค่กั้นแดนไทยพม่าหรอกครับ แต่มันกำลังกั้นความเป็นมนุษย์ออกจากความเดรัจฉานในคราบคน ทุกศพที่ลอยผ่านไป คือใบเสร็จรับเงินของธุรกิจสีเทาที่แลกมาด้วยเลือด อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เป็นแค่ความชินชาที่เราทำได้แค่มองผ่านเลยนะครับ เพราะความเงียบของเราคือเสียงปรบมือที่พวกมันชอบที่สุดสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ